ยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่อง Driven Daily ของผมวันนี้เราจะพาคุณไปเจอกับสิ่งที่น่าตื่นเต้นจริง ๆ รถที่จะไม่ใช่แค่ขับแต่ยังเป็นบ้านเคลื่อนที่ได้ด้วย นั่นก็คือ Chevrolet Motorhome รุ่นปี 2025 นี่ไม่ใช่รถบ้านแบบธรรมดาและไม่ใช่แค่รถตู้ที่ดัดแปลงใส่เบาะหลัง แต่สิ่งที่ Chevrolet นำมาให้เราคือการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีสมัยใหม่ ความสะดวกสบายระดับพรีเมียม และความทนทานที่ทำให้การเดินทางไกลไม่ใช่แค่เป็นไปได้ แต่ยังสนุกมากขึ้นอีกด้วยหลายคนเวลาได้ยินคำว่ารถบ้านอาจจะนึกถึงรถที่ดูเทอะทะ ขับยากแต่ Chevrolet Motorhome 2025 ถูกออกแบบมาเพื่อลบภาพเหล่านั้นไปเลย มันถูกสร้างให้มีดีไซน์ล้ำสมัย ทรงพลศาสตร์ที่ดีขึ้น และภายในที่ให้ความรู้สึกเหมือนอพาร์ตเมนต์หรูมากกว่ารถบ้านธรรมดา สิ่งแรกที่คุณจะสังเกตเห็นคือดีไซน์ภายนอก Chevrolet ให้รูปลักษณ์ใหม่ที่ดูทันสมัยด้วยเส้นสายที่สะอาดตาและทรงที่ดูแข็งแรง ไม่ได้ดูเชยหรือเทอะทะเหมือนรถบ้านทั่วไป แต่กลับดูมีความล้ำยุคพร้อมไฟเลดและดีไซน์ที่คมชัดบนท้องถนน มันถูกสร้างบนแพลตฟอร์มที่มั่นคง ซึ่งช่วยให้ทั้งความสบายและเสถียรภาพเวลาขับทางไกลหรือแม้แต่บนเส้นทางภูเขา และแน่นอนว่าด้วยวิศวกรรมของ Chevrolet คุณมั่นใจได้ว่ามันไม่ได้แค่สวย แต่ยังแข็งแรงทนทาน ในส่วนของเครื่องยนต์ Chevrolet ได้จัดเครื่องยนต์ที่มีกำลังเพียงพอเพื่อรองรับน้ำหนักและความต้องการของรถบ้าน แต่ยังคงให้ความประหยัดน้ำมันในรุ่นปี 2025 ยังมีการใส่ระบบไฮบริดเข้ามาทำให้ผู้ขับได้ทั้งพลังงานจากน้ำมันและการสนับสนุนจากมอเตอร์ไฟฟ้าเพื่อประหยัดเชื้อเพลิงและลดเสียงรบกวน นี่ถือเป็นก้าวสำคัญเพราะรถบ้านส่วนใหญ่มักกินน้ำมันมาก การมีระบบไฮบริดช่วยให้คุณเดินทางได้ไกลขึ้น ประหยัดขึ้นและยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากกว่าเดิม แต่จุดที่ทำให้ทุกคนตื่นตาตื่นใจจริง ๆ คือภายในเมื่อก้าวเข้ามาคุณจะรู้สึกว่ามันถูกออกแบบมาเหมือนบ้านขนาดเล็กที่มีทุกอย่างครบครันมากกว่ารถทั่วไป ภายในมีโซนพักผ่อนที่สามารถปรับเป็นที่นอนได้ มีครัวเล็กที่มีเตาไฟฟ้าตู้เย็นและอ่างล้างจานครบ และในบางรุ่นยังมีห้องน้ำพร้อมฝักบัวอีกด้วย วัสดุภายในก็ไม่ธรรมดาเพราะ Chevrolet เลือกใช้วัสดุพรีเมียม ตกแต่งด้วยไฟเลดบรรยากาศอบอุ่น และมีที่เก็บของอัจฉริยะที่ซ่อนอยู่ทุกมุม ไฮไลท์อีกอย่างคือระบบสมาร์ทเทคโนโลยีที่ควบคุมได้จากจออินโฟเทนเมนต์ใหญ่ คุณสามารถควบคุมไฟฟ้าอุณหภูมิระบบไฟ และเชื่อมต่อกับมือถือได้เลย ด้านความปลอดภัย Chevrolet ก็ไม่ลืมที่จะใส่ระบบช่วยเหลือผู้ขับ ไม่ว่าจะเป็น Adaptive Cruise Control Lane Keeping Assist Blind Spot Monitoring และกล้อง 360 องศาทำให้การขับรถขนาดใหญ่แบบนี้ง่ายขึ้นมาก การจอดหรือเลี้ยวในที่แคบไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไป สำหรับครอบครัวรถคันนี้คือบ้านเคลื่อนที่ที่ทำให้ทุกการเดินทางสะดวกสบาย สำหรับนักเดินทางคนเดียวหรือคู่รัก นี่คือการอัปเกรดไลฟ์สไตล์ที่ทำให้คุณมีอิสระในการท่องเที่ยวแบบไม่ต้องพึ่งโรงแรมหรือการจองที่พัก การออกแบบยืดหยุ่นดีไซน์ล้ำยุค และเทคโนโลยีล้ำสมัยทำให้ Chevrolet Motorhome 2025 เป็นตัวเลือกที่พร้อมสำหรับนักเดินทางรุ่นใหม่ที่อยากได้ทั้งการผจญภัยและความสบาย